นอนลูกหลานนอนนอนนอน
มา เออเปิดคลิปมาให้พี่น้องเอ้ยโหลุงเฮิมก็ได้
ว้าย
มาเฮือนมาซานมาเยี่ยมมาไอ้เยี่ยมเมียอะไรเราก็ได้
มาเด้อ โอ้ยสบายดีเด้อพี่เด้อ
กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องโห
โอ้เข่าไหม
ว่าอย่างก็ลุงกี่นี่
ว้าคิดฮอดเมีย
ว่า
เลย มาดูฮอดเมียเลยอ่ะ
อ่ายาฉันเอาเป็นคำไปก็ได้
เลย มันเป็นจะว่าอย่างก็เข้าใจแล้วค่ะงงไง
พอเข้าใจว่า
กลับมาเฮ็ดดิ
ยาเลยฉันเนาะกลับคำอะไรก็ยาเลยใช่ปะเออ ขอเงินถูกก็ได้ขอเงิน เนาะจักในเหตุการณ์เหตุงานแหละ ใช้เงินกันเลย โดยสบายดีนะลูกผูกกระเป๋าแม่นี่ผม
กินกระพุ้นนะ
โอ้
อันนี้บอกกินกระพุ้นพ่อลูกบอกกินปลาพ่อลูก
เราซื้อกับข้าวกับน้ำมาส่งลูกส่งเมียล่ะ เอ้ยของของแม่
ป้าขึ้นไปใหม่อีก
ข้าวไปมามานี่ก็สิขึ้นมานี่เลย โอ้เมื่อยเลยเนาะ
ป้าขึ้นไหนมันมันเพราะว่า อันไม่สังกะสีเพื่อนเพื่อนนั่นเพื่อนสร้างเฮ็ดไว้กับเป็ดแป้นเนี่ยมันบ่พอแน่
อื ม ยันบ่ทันเลยเนาะ
โอ้ยตะปูเพิ่นก็สั่ง พี่พันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปแป๊บเดียวหรอกว่ะ
แป๊บเดียว สิแป๊บเดียวอีกแล้วเนาะ
ที่จริงเพิ่นสร้างให้ได้แล้วเพิ่นสร้างได้วันนี้นะ
อ๋อ
ว่าอะไรต้องมาหาเมียก่อน
มาเอาความคิดฮอดคิดถึงก่อนเนาะ
เฮ้ยหอมแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยแม่นเลย
ทางว่าอะไรเนาะ
มาหอมมาหอมกันได้เนาะเอากินมาเอากินกันนะอะไรกันเนาะ
คนเฮา โอ้ เอากินไหนเอากินไหน
เออ
กินหายบ่
ได้เลย
สะหัวเดี๋ยวว่าไป
บริษัทจำได้แต่พอดีได้แหละ
ยังอยู่ เออ
เน่านี่แหละ
กินเก่ากินเดิมอ่ะ โอ้ต้องมีกินใหม่เลย
อยากนอนมาลูกนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
สบายดี
เออละ
กินมากินปลาพอปะลูกมานอนนานดิดเนี่ยไม่มองนั่งที่เพิ่น
คักที่นอกคุณนะ สนาได้เล็กหน่อยกะ
มากินข้าวมา
เออได้เข่ากันได้ มาแม่ลูกมากินข้าวแล้วพอจ้ะนะ
มาเลย
กินปลามาลูกมากินปลามาเด้อ
ครับปลาปอนมา อ่ะอ่ะปอปอนปลาปลา เอาเอาพ่อเอาก้างมาพ่อก้างมา
ถ้าอยากนอนนะก็นอนด้วย
เนี่ยน้ำตาเสียเลย
เอามันก้างลูกมันก้างนั่นนะ กินได้เลยชิ้นมัน
คนจะนอนแน่นอนนี่คนจะนอนกลับไปกินนั่นเอง
ชิ้นมันเออ มันก้างลูกกินเนาะ กินเลย
กินได้ปะ
กินเลยมันไม่ พอปอกแล้วพอปอกแล้วกินเนาะลูกอ่ะ ใส่ปากเลย
เนี่ยพักเอาพัก
ใส่ปากรถ
เออ ไปนั่งกินน้ำปั่นกับเบนเซอร์รถแน่นจะรู้เฮ้ย
อยาก
บ่อยากบาดนี่ น้ำเย็นเหรอเนาะ
มาเลยลูกมาเลยลูกมา มาเลยลูกมา
แม่มือเหรอ มีตะเคียนทั้งเลย
สบายสี
นี่
อ่ากินกินจะหน่อยแล้วก็สิไปแล้วนั่งกินแบบนี้นานๆทีได้ค่ะสิมีแบบนี้
เลย
เดือนเดือนละเดือนหนึ่งสองเทือเนาะสามเทือไม่ใช่ซะ
สองเทื่อสามเทื่อนี่แหละ
ประมาณนี้แหละ
โดย พี่น้องบางคนว่ามายังมาเนี่ยอันเผาขึ้นไปเพราะว่าแม่น้องนี่เพิ่นโทรหาลุงว่าเพิ่นอยากอันว่าให้ลุงมา ประกอบ อันว่า นี่นะสำนวนบ่ สำนวน YouTube บ่
แม่ แม่
ตัวข้อมูลนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ขอเงินแน่
ดีผ่านแล้ว
มันผ่านเลย
แม่ขอเงินไปที่หมักจะดู
กรอก กรอกรหัสกรอกยัง
แม่ขอเงินไปที่หมักโรซี่
โดยรหัสนี่แหละ ใช้เจียวนะคือโอเค
อ้าวเนาะตายไป
พี่
บซิ่ง
เบิ่ง
ตัวชิ่งใช้เปิดเปิดได้
เปิดแล้ว
เบิ่งในลูกก็มาขอเงินละ
ลาบกับปูไม่แซ่บอีกหรอ
แซ่บบ่
แซ่บ
ขอแต่เงินลูกอะ
แซ่บไปดีเลยมาชมบ่
ขอบใจก่อน
จะมาหิวข้าวอยู่จ้ะ
ไปได้ได้ป่ะได้ตัวชิ่งกันไปแล้วป่ะ
อืม เก่งเหรอ
เอ๊ะจะนี่ได้บ่
เลย ทำไมแมงเปลว
เอารถมา
มาดูพี่น้องเด้อข่าวเด้อ
นั่งนั่งเป็นก้างอยู่นี่ก็พอแล้วล่ะ
เป็นกลางเลยดิ
อืม
อืม
ดีสิหอมกันกินเก่งเลยเนาะ
วายอยากที่เพิ่น
ลูกอยากได้จักได้ป่าจัก
เลย
ได้ได้บ่
ไปเลยไปเลยเอาหน่อย
ก้างก็บ่ได้สนนะลุงเหิมนะเราบ่ได้สอนก้างเขาดิ
เราอย่างเดียวน่ะติ
กินโน่นลูกกินโน่นกินโน่นพอเห็นแล้วเออปอก
เพื่อ เคยเห็นบ่แห้งไหม
ปอกแล้ว
ก้างตัวใหญ่ก็บ่ได้สอนเลย
โอ้ยากได้ต่างเรื่องยากนะ
บ่ได้ญาติพอดี ใหญ่จำได้เหรอ
อืมใหญ่ชำไหน ที่ใหญ่ยังแช่
เนาะ
คนละกลางก่อน ว่าคนละกลางเลย
ก็ได้ก้าง
ยังก้างยังโอ้กะเอายังโอ้ยว่าอย่างนะ
ก้างอันนี้แหละก้างตัวนั่งเขาเมาอยู่นี่แหละนี่นะคือตาชีหอมชีเหอะเราก็บ่ได้หยามก้างแล้วว่ะ
โอ้ย อืมไม่ยากเลย
น้ำมันคาวพอดี
จากใจจากใจด้วย
จากใจรถเนาะ
ใจด้วยเลย
เห็นยังเนาะความหักของเฮาเมียเนาะจิมันเว้นน่ะอาย
โอ้ย เอา ทางว่าได้พี่น้องเลยคนเฮา มันอยู่ร่วมกันมาในสิบกว่าปีสิหอมเมียสิยังอายเลยเนาะ บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึง
พี่จ้า
บ่กล้าหอมไปได้หัวมินๆหน่อยนึงใช้เจลอันนั่นน่ะ
เอา ก็ยังบอกว่ากินนะ
บวงอร่อย
บวงไว้บัดนี้เอา
มองมือเลย
ลูกไปบัดนี้
เอาลูกอ่ะเอาลูกอ่ะ
เพื่อจะได้กินข้าวในลูกนึงสี่หารอบ ดีนะพักกับเจ้าล่างมาให้เลยเนาะ
อ่ะเอาลูกอ่ะอ่ะอันนี้
อ่ะทนายก็อยากนอนให้พี่น้องพู
อยากนอนเนี่ยอยากกินแน่ อยากน้ำพอน้ำเมแน่ เขามั่งกันเนี่ย ถ้าเจ้ากินแน่น่ะ
เอาอยู่ไปนั่งกินน้ำปั่นกับเมน้องเซอร์วะอยู่
อืม
จะดูอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาฟ้าฟ้าไปกินอย่างบุถึกแล้วเนาะ ฟ้าฟ้าฟ้าอย่างนี้ดอกเห็นปะ มันก็สั่นลื่นแล้วเอาสิ
โมแม่นได้เวลาเราเผาแล้วย่านทางภูคนจะเห็ดไห้เจ้าเผาโทษนัดเพิ่นนะบ่
แม่นแม่นแม่นนัดเลย
เอ็นแล้วนัดเพิ่นและนัดอาจารย์ล่าไว้กับข้าวของเพิ่นเขานัดเพิ่นเนี่ยปัด
เอ อ อ่านั่นแหละ เผาตอนนี้ยาเพิ่นถ่า โอ้ยลมไปดีรอพวกแน่หมุนบึ้นอยู่
มาลุกลุกไม่พลาดหรอก
มาก็ไปน้องเชอกี่รถค้อนกลุ่มๆคนจอดห้วยรถไกลปุ๊บรถไผเพิ่นน่ะเบิ่งคักเป็นพ่อเจ้าของอะไรกัน
เดี๋ยวดิ
<laughs> เฉพาะตกคอง
อืม
โอ้ยเนาะพออสอดแล้วจังซี่ตั้งกล้องอสอดเด้เพิ่นนั่นก็ได้ตั้งบ่ทันได้เนาะว่ะ
รู้ป่ะ
พอเออพอเจ้าของพอเจ้าของอยู่คอนแหงได้ ล่มได้บ่นะ
แห้งเลย ลม
สมอผ้าก็ตกคลอง
มีบุญมาแจกบ่แม่นบ่นี่นะ
แจ้
เออ
เมื่อลูกจะกับเซเดอร์เซเดอร์มาแล้ว
<laughs> เริ่มกลางแล้วบ่นะ
กลางแล้ว
อ่าแล้วพ่อไอเวนขอเงินได้
นี่เห็นอยู่ที่นี่ก็ บุญเช่นเรา
อ่านี่เอ้ยเอ้ยไปขี่ไปสไลเดอร์ได้ด้วย
ไปนอนกัน นอนนะบึง
อืม
อยู่ดีไปลงมาเนาะ
อืม
อืม
เอาไป
ครับ
ข้าวกับข้าวอยากก็อยากบัดนี้ เพื่อนเพื่อนได้บอกไปเพื่อนนะเพื่อนได้บอก
แม่น
โอ้ไกลเติบได้บ้านเราเลยก็ได้
ไปเติมแล้ว แล้วเล่นเขาเฮือนไหนเลย
อ
ยี่นี่พ่อกันอยู่ในทาง
ืม
นัดกันไว้สิมันว่านี่แหละบอกตอนแรกว่า บ่เก่งใจเราสินะไปปั๊มน้ำมันมาเราว่าสิเข้าเฮือนนะ
อืมจดไปได้แล้วว่ารหัสอาทิตย์ก็ได้
ไม่รู้จักแล้ว
เออในโทรศัพท์นั่นแหละ
เออ
ไม่เครื่องนั่นแหละ
อืม
ผ่านกดแล้วให้พี่น้องเอ้ยบัดมีแต่ให้พี่น้องแล้วเบิ่งให้บัด
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ในเวลา อะไรนะสี่
ผ่านไวแล้ว
สี่พันชั่วโมงเนาะ
สี่พันสี่พันชั่วโมง
พอพอเลยนี่ก็แช่ให้แม่น้องเปลก็แช่ให้ ประมาณอาทิตย์กูบ่ะ
ว่า แต่สิบอกมีฉันมีดาบ่ไปร่างพักคะแนนว่าสิเขาสิได้เลย
เนี่ย พันอย่างอีก
เสริมเขาอย่างนั้นโบราณก็ได้โบราณก็ได้ อ่า
กินแล้วนะ
อืม
เพิ่นหวดมากพอแห้งเพิ่นเพิ่นสิมาขายกันนะเพิ่นด่างมาเลย
เมียน คุณใช้ปุ๋ยมาแพงหน่อยดิ
ใส่ปุ๋ยอย่างเรียบร้อยเลย
เช้าเออเอ๊ะนะบ่
หืม
กินเพชรกินยังอ่ะเช้าเลย
และ คือว่าบ่คือเงียบๆแล้ว
อืมพี่อยากเช้าเช้ารถ
อืม
สูบจังเนาะ
มันเป็นเป็นอีแน่หนักทำไมอีก
อืม
สลาใจแล้วเพิ่นเศร้าเลย
แล้วคิดอย่างมือกับมือนะ เอาตัดด้วยนะ จะแซ่บด้วยเมนูเปรียว
กินบ่
เอาดูนะ
บอกจับกล้องสินะอยากได้อยากได้คลิปแล้วอะแต่ก็ใจจริงก็อยากน้ำมูอยู่ กินไรอยู่
ดูนะเอาดูนะดูนะ
เนี่ย
น้ำดังก็ได้น้ำดังก็ได้แล้ว
เจียวบะเจียวพริกใส่กระปูนะเฮ้ยเนาะ
เนี่ยซื้อใส่ไว้แล้วมั้งเลย
หอม
มาย่างกินเนาะ
ใส่ยังไง ย่างใส่
ใส่หมู ยังไม่ได้นี่เทิงผล <laughs> บอกไปน้องเชื่อว่าเมื่อล่างก็เลยหมักไว้ก่อนยังไม่ได้เห็นอย่างเดียว <laughs>
อย่างเพิ่นบ่
เอ
โอ้
อืม
อย่างคนแล้ว
มันก็เหรอ
ตำกระปุ่นน้ำเนาะ
ไปแม่น้องเตอร์
อืม
ปุ่นชื่อมาตามพอดีชื่อบ่
เพิ่นซื้อกระปุ่นมา เพิ่นซื้อมาอยู่เพิ่นค่ะ
อืม
โดย
พาไปอันแรก
เอาอีกลูก
พาไปใจอันหนักอันนั้น
โอ้บุคีก็จะมาลูกเอาเงินใหายยังบ่กล้าเลยกัน
เออหา อ้าวอยากให้แม่พาไปขี่
ขี่ยังลูกหลา
ขี่รถซิ่ง
ขี่รถซิ่ง
เออ
ขี่รถซิ่งเจ้าก็บอกเพิ่น ห้าสิขี่รถซิ่งเอาเงินนี่เพิ่นก็กดให้แล้วลูกเอ้ย
เออ แม่อยากให้แม่ไปนำ
อืมเดี๋ยวให้แม่ไปนั่ง
ที่มาตู้ต่อ
ห่านปูหมูก็จะขี่ตะลูดบัด
กินดิกระจิกดิ
อืม ขี่ตะลูดเท่าไรขี่ตะลูดเดี๋ยวนี้ลูก
ข้าวกัน
ชาวบ่
สาวพัน
อ่ะเจ้าก็ขี่บอกตะลูดก่อนไป มีกะมีบ่ลูก เมื่อขอเงินนะแม่ลูกเด้อ ไป
แม่ตู้ธนามา
เออมันขึ้นได้ผู้เดียวได้บ่เงินสามพันบ่
แม่เราไปเห็นงาน
แม่เราไปเฮ็ดงาน
อืม
เมียตู้หมดแล้ว
ดูอยู่นะ
แม่ตู้เราไปเห็นอยู่ว่า
นี่เฮ็ดได้สวัสดีโพมันขึ้นเด้อ นี่บาดนี้
แม่พาไป
มึงรู้ยังว่าแม่อยู่ มาแม่เก็บไปก่อนบ่ได้จังขี้
โม
อืมพากันไปซื้อกินก่อนไปลูกไป
โม
ซื้อกินนมกันเด้อเด้อ
โม
จะได้เฮียในเงินนี่นะว่าได้ฮอดใจได้
ดีแล้ว เอาไปจะมากับเฮียนี่
อืม
พาไป
ใช่ไอ้เปียวนะฮะไอ้เปียว
เอื้อยเปียวเห็น
ไปหาไอ้เปียวไป ไอ้เปียวไปบุญได้กินนี่นะก็ไอ้หน้า
เอื้อยเปียวบ่ได้เห็น
ไอ้เปียวไปบุญ
บ่ได้ไป
บ่ไปจังไหนย่างไปได้กินนี่ของเงินน้ำแม่ไปได้กินนี่
เออ แม่ให้แม่
เมียนดีๆในเงินน่ะถือดีๆห้ามไว้ดีๆลูก เบิ่งแม่สิเฮ็ดให้เบิ่งอ่าขั้นได้ละ อ่าเก็บดีๆเบิ่งดูบะ
พาไปแม่
ธรรมชาติของเด็กน้อย
เดี๋ยวขี่รถชิ่ง
พาไปแม่
ไปซะเดี๋ยวพาไป ส่งเสริมกันแป๊บนึง <laughs> ส่งเสริมคิดสิ่งไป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 ส่งกันอ่ะเซิร์แซบกันทางนี้
บัว บา
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไป บ่ได้บ่ทัวได้ค่ะบ่พาไป
ไปสิกินข้าวได้เด้อว่าสิหอมแก้มให้เบิ่งอยู่อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวสิมาแป๊บนึงเพิ่งหอมเลย
เงินมันบ่พอ
<laughs> ไปเอาลูกกระเต้าขึ้นไปส่งเสริมกันแป๊บนึง <laughs>
อย่าเพิ่งกินตอนทำกัน
โอ้มันตรุดกลางๆไว้ดีนี่เนาะ โอ้ วางรถนะลูก วางรถวางรถ ไปไป เอาเงินใหายแล้วก็ยังสิให้แม่ไปส่งอยู่มั้งแน่
ไปไปสบายดีไปเด้อไปแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โดย ส่งเสริมขี่รถก่อนผู้ เสียเพิ่นให้พี่น้องเลยหัวเพียงหัวเลย เกิดคนละมือกันไอ้นี่นะ จันทร์อังคารให้พี่น้องไอ้สองเสียวเพิ่นนี่นะ เพิ่นหนึ่งวันจันทร์เพิ่นหนึ่งวันอังคารเกิดคนละมือกัน
แม่ แม่แต่เราซื้อเบิดแล้วจะพาปีหมักจะรูดเด้อ
บ่เด้วแม่มาส่งนะแม่ก็มาแล้วพี่คือเก่าเลยเห็นปะ
โอ้ยเจ้าก็เอาเงินให้
ขนาด เอาเงินน้ำมือเจ้าหันได้เฮ้ยวางรถแล้วลูกไปไว้ <laughs> ป้า ไปคือเปิดเตเว่นแทนเนาะ เปิดเปิดเพลงบาทเนี่ย อ้าวสวัสดีลูก เช่นนะเบื้องนอกแล้วไปนอนอย่าคิดรถซิ่ง เปิดเปิดเพลงบ่ ใช่รถซิ่งเปิดเปิดหรือบ่ โอ้เปิดเปิดเพลงให้ไปน้องเลยโอ้มึงในลมนะ เดี๋ยวขอสต็อปกันเด้อให้พี่น้อง ขึ้นมาแล้วให้พี่น้องขึ้นไป ลงไปส่งเพิ่น ขึ้นมาตะลุ เอ้ยก็จะขึ้นเงินมาพ่อมัน ไปนะแม่ต้าเอ้ย ตาย <laughs> ถือเงินน้องไปสามพันขึ้นได้แต่น้องอ่ะนะ เอ้ยบ่ได้ขึ้นซับ หัวละสามพัน โอ้ตาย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  ไม่แล้วคือว่าอยู่อ่ะ อืม ไม่กอกแล้วคือนี่แท้ มันคือข้ออ่อนใช่ไหมกอกแล้วนี่
นอนแล้วมันหัวนอนอ่ะ
เออ แน่มีแต่คนอยากไปเลย
เอาไปไปดิเลยมูตามเดียวก็หายแล้วมันนะมันอยากนอนเลยดิ
เอ อนอนก่อนสนุกเลย อ่ะยังโมยาอีกเฮ้ยพี่น้องเลย อืมแซ่บแห้งบัดนี่ ชี้ได้แล้วผลบอกอยู่เจอของแซ่บถึงจะภาพสำไรกะ
กินนี่นะ
ยังไปว่าไร ของแซ่บจองไว้
หน่อย
นอนนอนนอน
ได้เนาะเหลือไว้แน่เห็นว่ากันเลย
พูดยังไปเวลาอยู่
เนาะ
พูดแล้วฟ้า
เอาปลาเปล่ายังจะเพื่อนนึงเพื่อนนึง
เอ้ยเนาะ คาจับกล้องซื้อได้นี่นะ
แก้วอ่ะ เนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เป็นมา
เดี๋ยวมันเหลือไก่
เนี่ย
อู้มันยังจะเห็นหมคามหมอ
คาม เริ่มใหม่วะน่ะ
อืม ขามหวานเนาะ
บอกคุณสุก
อยากนอน
คุณกลางๆนะ
นอนได้ไหม
มันน่ะนอน ไปดิดมือตามจะกระหายคือเก่า
ล่มลมนะ
หมูอยากไป
เปเปบอกเอาเสียวขึ้นมาเงินมันขึ้นมาไหม แบบคือซิ่งลงไปบอกคือ
ยัง
จะยุ เงินในสามพัน มาจะติดหนีไว้ว่าลูกสาวผู้ใหญ่ว่าจะขี่รถซิ่ง เอาสะบริติดแต่จะไปวะเมื่อ <laughs> จะขึ้นไปเอาเงินกันล่ะ เงินเพิ่นบ่พอเลยนะ เอานอนนะแม่เอ้ย บ่นอนบ่ได้ขี่แล้วได้บ่ได้รถซิ่งมาเนี่ยอย่าโทษอยู่ดิลงมาอยู่ดิบ่ลงมาบ่ลงมาดอกลมซะเนาะ ลมแฮง
ที่แล้วแหละลมแห้งก็
อืม บึ้นอยู่ ใส่มาเอาฮึบอ๋อผุนเมียเราอุตส่าห์เงียงแก้มใส่ไหไปหอมลูก <laughs> ไอ้เน่เอ้ยว่าเน่หุ่นนะ หุ่นโอ้ยเนาะ
<laughs>
เอาหัวมินนะดมเอา
ร้อย
นะ
มาใช้โทรศัพท์หน่อย
นี่
เอาเครื่องให้ไปก็ได้เพราะ
บ่ เครื่องใหม่
ได้แต่เครื่องใหม่แล้วเนาะ
นี่บ่ อันว่าอันกระเป๋าน่ะเก็บออกมาเลยตัวเสื้อ เสื้อผ้าตัวใดใส่แล้วเก็บออกมาให้แน่ ไปเก็บตัวใหม่เข้าไปนั้น ประมาณวันที่ วันที่เก้าอ่ะสามสิบถึงได้ลงมา เพราะว่ามันเจ้าบุญเดือนสามออกมาสามค่ำเนาะ
นี่ก็สิบสามเป็นสิบสี่
วันสี่หามื้อเนาะ
สี่แล้วก็หนึ่งสอง
อีกสามมื้อ
ใช้สิบสี่สิบห้าวันหมดเลยนี่
โอ้
นี่สิบสี่นึงบ่นับสิบสี่คำบ่
เออมื้อนี่เด้
มือนับบ่
เออ
เออ
นับเงินนับแล้วก็มือฮื้อกับแม่น
จะนัดกันยังจะนัดกันยัง
อ่าบุญเดือนสามออกมาสามค่ำ
เออแม่นอยู่แต่ลงมาแหละเคยยินป้าว่าสิมอบหมายให้เจ้าเฉพาะผู้น้อยนี่
ลอยเอาลูกพี่น้องเอ้ย ลงมาเอาลูกให้แม่เพิ่นไปเลย
จากจากจุดท้ายจากแม่จากพ่อ <laughs> จันพ่อได้หลายกว่าเลย
ชวนชวนลายชวนลายเนี่ยทำงานบุญงานศิลป์กับเมียเลยนี่ลุงลุงให้แม่เพิ่นเน้นลุงเอาเอง
แม่เนาะไว้สาปะ
ติมปากไม่หมูคือก่อยได้ แม่แม่น้องเปลว
ไปแล้วรหัสเอียงก่อนนี่เนาะลอย
ฮะ
อยู่ในหันแม่นบ่บ่ได้บอกว่า
รหัสรหัสอันนี้มันนี่รหัสอันรหัสเปิดได้นี่ไง
เออยังบ่ได้หู ตาย
แล้วแล้วเข้าไป
โทรมาติ
เดี๋ยวโทรมาอีกรอบเด้อ
มีอะไรโทรมาบ่
โทรมาได้
เออเนาะ ไปสมัยพี่น้องเว้ยเปิดไปเปิดเข้าไปเข้ามา มาเฮ็ดเวียกให้ทางป้า
กรอกดีไซน์ข้อมูลให้อาจารย์เล่าเฮ็ดให้
อืม และผ่านกฎผ่านอย่างแล้วก็กรอกเอกสารส่งอีเมลอะไรให้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลายอย่างขั้นตอนใน YouTube นี่ก็ได้เฮ็ดผิดนี่ก็บ่ได้อีก
บ่ได้อีก
ยากนะไผเฮ็ด ไอ้ผู้เพิ่นเห็นว่าง่ายก็คือบ่แม่นง่าย ยากต้องทำตามกฎระเบียบของ YouTube
แม่
ถ้าเฮาลงผิดมันแรงปุ๊บนี่ก็ลบทิ่มแล้วบ่แทบสิบ่ทัน <laughs> ถ้าเฮาบ่ลบก็ช่องแบนให้พี่น้องบ่แบนก็ใครในนี้ YouTube ลบออกอีกเลยแม่น
ลบเองเลย แต่แห้งเนี่ยมันลบให้เลย
แม่น คือของ แม่น้องเปลวตอนอารมณ์นะกินมันเดืองเนาะ
<laughs>
เดืองเดืองอะ ตอนแรกคนเรามันเดืองมันสิมันได้อยู่แต่ว่า
ได้อยู่
มันสิแบงให้
เออครึ่งหนึง
แต่เพิ่นส่งอีเมลมาสองเทื่อแหละกะยังเดืองอยู่ เอ้ยคำอ่านแม่น้องเปลว ให้โอกาสคุณสองครั้งแล้ว <laughs> ถ้าไม่ลบแล้วก็แบบว่า มันลงได้แต่บ่บ่แต่บ่มีรายได้
เออลงให้เบิ่ง
แต่ว่าถ้ามันแรงแน่น่ะบ่ได้เลย มีแต่ cancel ออกอย่างเดียว
เชะเชะเบอร์
ห้ามบ่ลบกับ YouTube ลบให้
มาอีถูกกันลบเลยคำแดง
แม่น YouTube ลบให้เอง เอ้ยไปหาล้างมือก่อนซะ
จิบขอต่อ
เอ้ยแต่ว่าได้กินอยากอะไรหรอกหาไปกินเงียบๆที่ไหนพอได้อ้วนอยากอ้วนได้เลย อยากอ้วน
พออยาก
พอได้ที่ขึ้นได้หนึ่งอ่ะนะ อู้มันเลย
แช่ไปได้มันนี่นะ มาแล้วอะไรคะ
ลงไปบ่ปิดท้าย
อ๋อยาเพิ่นได้เพิ่นบ่ปิดเพิ่นทำข้าว
อ๋อ
ยังล่ะ
ถ้ามันจะมุก
ค่ะถึงงูใช่ไหมไม่ได้ลงลงไปสิลงไปหาเจ้าได้ไหน
อ๋อ
แมวหาเจ้าขึ้นมาเอา
อ่าจะมาตอนไหนวะ
เจ้าเข้าใจผิดเองเนาะ เบิ่งน้องเลยเด้อเด้อ
เราไม่ได้ขึ้นตะลุด
น้อง น้องเธอยังมักหาย
ไปเอาโทรศัพท์ให้ป้านะป้าจะโทรบอกลุงว่าอันอันท้ายรถยังบ่ได้ปิดสิล่ะ
เอาเอิญบอกก็จะไปยินหรอก
อืมเงินใบแข็งแท้เนี่ย
ตามสุขวบบ่
บัดนางก็ควบอยู่เหรอชิเบิดแล้วเดี๋ยวเงินนำแสน ก็จะไปเห็นยังลูก ช่วยแม่ประหยัดดีกว่า
ประหยัดสิ้นปีแหละตัวเองใส่เบิด
ว่าใช่จะได้ไม่ชื่อนั่นมากิน
อ้าวตอนแรกเราเห็นเจ้าซื้อ
ถ้าแม่บอกซื้อแม่มากินเจ้าบัดแม่อยากกินข้าวเด้อ ไอเบี้ยผู้สาวนี่จับแม่บึ้นอยู่
หิวข้าว
<laughs> แม่หรือบ่หิวเด้หิวเด้ ใส่กรอบเพิ่นเด้
อืม
แม่บ่ทันได้เนื้อง เอาสาวพัน
อันเปลว่าเจ้าว่าปิดท้ายบ่พ่อ เออน้องว่าปิดท้ายรถ
ให้เป็ด
เออเออเออ
ไปไปลูกไปคันเดียวขี่ได้มาสามคนถูกไป เอาไปพี่จินกับไป
ห้าหกสิบเจ็ด
ซ้อนกัน
สิบแปดสิบเก้า
ซ่อนกันแล้วพันหนึ่งกับสามคนขี่คุ้มรถ คือไดแม่พี่น้องเอ้ยลูกเต้ากับเราเก่ากันเลย
มาใส่เงินได้แบบนี้
เออ อืมใหญ่สักหน่อยพอแห้งนะ เข่าก็ว่าต้องการเข่า เออเข่ายังนี่ดีบ่คือแข็งแค่ปะ
เขาให้แบบนี้แล้ว
คือแข็งนะ แข็ง
หนึ่งเพิ่งทำได้ก็จะอุ่นทำได้กันแบบนั้นคือเก่า
ฟังทำงานไหมบ่
ได้
<laughs> มาเริ่มไปพี่น้อง
จะเป็นไงเต็มทางอยู่
เป็นทางยังวะ
แม่นเพิ่นให้เรา สอบหนึ่งก่อนเนาะ
ได้ดิ
มากินกินผู้เดียวบัด
ปวดโคดิ
มาไม่ให้บัดข่อย
กินพ่อกับพ่อบ่ขึ้นท้องไม่ได้อยากเลยแต่ว่าบ่ได้กินข้าวเที่ยง กินแต่ข้าวเช้าคาบเดียว
เข้ามาเนี่ยมีแต่กระเพาะตามหาเรียบร้อย
ตอนนี้ก็สามโมงสี่โมงแล้วพี่น้องเลย แม่น้องเปลวกินแบบพ่อแบบบ่ได้หิวแต่ว่า หาแข้งขาอ่อน <laughs> ก็เลยกินแบบนี้รู้สึกว่าบ่หิวก็ยังแข้งขาอ่อนมันเมื่อยนะ
ไม่สนใช่ ลมลมห่อนบ่ดุ
อันนี้ว่าคนว่าว่าผู้หุ่นดีแท้ว่าสั่นแท้มันบ่ค่อยอยากกิน บ่ได้หุ่นดีอหย่างหรอกหุ่นดีกินข้าวบ่ตรงเวลา ตามขยื่ม <laughs> ตามขยื่มพ่อแม่พี่น้องเลย เจียวยังไง
แจวชมกันแล้วก็ชมกับแจวกระปู
อืมเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองกระปูล่ะ
เจ้าบ่เฮ็ด
จ้ะ
โอ้พัฒนาสิมือ
ก็แท้ได้มันคือป้าให้กินอันที่ถ้าจะกินกระปู ที่จะเห็ดอันคืออัน
อืม
แจ่วได้ป้า
อืม
เคยกินบ่
พี่เปียว
อ่ะ
อาจจะเคย
บอกว่าถ้าเคยกินจะเห็ดได้ป้า เฮ็ดรักทะเลเมื่อคืนไปสิแล้ว มันเคยกินข้าวแล้วจน
ตั้งกล้องใหม่อ่ะ
สามทุ่มครึ่ง
เห็นอยู่บ่ <laughs> เห็นอยู่บ่ มา มาเลยมาเลยให้พี่น้องเลยกินน้ำกันที่นี่ลุงเฮิมกินไปแล้วเบิดเครื่องโตกับเมียเพิ่น เครื่องมัน เฮ้ยเพิ่นมาเอากินเมียเพิ่นมาซะ มากินหัวเน่า หัวเหม็น ไปเพื่อนยาด้วยกับยาขาบ่เลย
แม่
เพื่อนขายาเธอไป
ช่างลงไปกัน
เดือนนี้ยังไม่ได้เรียนให้ได้เลยเดือน พออยู่จ้ะ เรียนได้เลย ยังบ่
เละจังเลยเละจังเลยเพื่อนค่อยเนี่ยให้มันเละอย่างนี้ เอ้ายังใส่
ของลูกสาวผัดไทยทอดบ่ อืมกินยังเบิดบ่ อืม ข้าวตู้นี่ป้าอันปันปะ
นี่บ่
นะ
เป็นมาหลายแก้วพอเลยละ แก้วนั้นก็ตั้งเทเลอร์อยู่ที่ไหน
อ้าวอย่ามาลูกญาติกันว่ะ บัดซื้อมาแล้วมันผิดพลาด
กินดิ
นะ
มาแซ่บบ่
บัดไปไปมักของเจ้าเหรอนะ
เออ กันมันมักซื้อวะน่ะลูกเรือเท่านั้นนะ
อืม
ตัวที่ซื้อมาให้ป้าแบบดามมันมัก
ผิดพลาดนะ
เทสตรอเบอรี่ไว้สองอันได้บ่นะ
แม่ ของเล็กน้อยเขาจะกินได้อะ
เราไปสนใจ
หมดสนใจเลย ที่จริงก็หูอยู่ว่าลูกมักโกโก้ช็อกโกแลต
แต่ว่าแม่หัก
ใจใจแม่แต่ก็ตรงข้ามกับใจลูกเลย เสื้อผ้าก็งามคือกัน แม่มักว่าลูกใส่คือคือ
ไม่ใช่นะ
บัดพ่อมาแล้วกัน เหมือนน่าจิมัก คือแบบพี่เปียวเฉย คุณคุณน้อยท่านในหู
แล้วก็เสื้อตัวที่เธอกระโปรงนะป้าเขาจะเอาคืนได้ตัวนี้ห้ามมาหายแล้ว
ตัวใด
กระโปรงนั่นเด้ พี่เปะพี่เบล
<laughs> เพิ่นสิใจได้อยู่บ่
กระโปรงอันอันอันเป็นรุ่นลายอันนี้
อืม
เดี๋ยวเพิ่นว่าป้าอันนี้เขาให้นี่นี่นะ
อืม
ว่าให้เพิ่นมาป้าเขาจะเอาคืนเลย
แต่ว่าสิใส่ได้เดี๋ยว
เอามาให้ได้เนาะ เอาคืนก็คืนได้ใช่ป่ะ เห็นได้ใช่
แล้วหายเชื่อเอาคืนอยู่บ่
เออเอาคืนอยู่มาพ่น
นั่นน่ะ
เยอะย่างแถวนี้ แล้วไปใส่บุนี่
แน่แน่แน่
แล้วเพิ่นป้าไปใส่บุ
อันนั้นบ่สามชั้นนะบ่
เย้นี่ละ
อื ม
นี่แหละ
เสือสีคนนี้
เออ มันจะเอาคืน แต่นอกไงเนาะเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาคืนจะไปใส่
อืม
ยังเสียดายอยู่นะเห็นนั่น
เสือเสือเจ็ดสี
พี่เบลจะเป็นคนห่วงของเนาะ
เพิ่นเพิ่นสิบ่นี่ปานใดคำของเพิ่นมักกับเพิ่นสิใส่อะ
คนค่อนข้างอยู่ห่วงของแบบว่าถึงจะใส่บ่ได้เก็บไว้ให้เฮาเดี๋ยวเฮาใส่ไปใส่สิ
แม่น
ถึงใส่แทบสิบ่ได้ก็ยังห่วงไว้อยู่นะพี่เบล
ยังอยากใส่อยู่ อันนี้เขาใช้บ่ได้เออหายนอกรถ หายบ่ได้เห็นเลยอะเว้ยหา <laughs> จะใส่เอง
มีได้คืน
ที่แท้สิ้นก็มีอยู่หามักกินอันนี้
มันมันน้ำมันมันนี่หมองแซ่บมันหมองนั่นนะ
มาโทรหากันอยู่ดีเด้อจะเป็นได้ไดสองแม่ลูกกัน สามคนเลยเนาะ หนึ่งไปลงมาเลยป่ะ
บ่
มาลงมาไกลหาเลยสำเร็จแล้ว
บ่
ถึงใจได้แล้ว
ใช่
อ่ะแม่พี่น้องเอ้ยแม่แม่น้องเปลวกินก่อนเด้อสะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบก่อนเด้อแม่พี่น้องเอ้ย อืม อืม เอาให้พี่น้องเพียงแค่นี้ก่อนเด้อเนาะ แบบ ถ่ายทำบรรยากาศของผัวเมียเพิ่นมาพ้อกัน ให้แม่พี่น้องเบิ่งเดือนละเทื่อแม่น้องเปลว
เดี๋ยวก็คือ
เดือนละสองเทื่อ อืมเอาแล้วคลิปนี้ก็เข้ามาสบายดีเด้อแม่พี่น้องบ๊ายบายอากาศก็เริ่มหนาวแล้ว
สบายดี เดี๋ยวมื้อนี้เย็นมื้อนี้เออแม่นลมแห้งมื้อนี้
แม่ ลมมาเลยบายเรื่องไงเนาะ
มื้อนี้สิเย็นเขามื้ออื่น